สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องอ้อมวิวแชร์อีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อมก็จะพามาเที่ยวที่แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ คลิปนี้ก็อ้อมก็ไปเที่ยวตั้งแต่ปีใหม่นู้นเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าค่ะ ก็จะเช็คอุณหภูมิก่อนนะคะ ที่จะเข้า แต่อ้อมก็แบบหลงผิดที่แบบชอบพูดที่นี่แบบแบบดอยตุง แต่ที่จริงก็แบบพอเวลา search ใน Google ก็จะเป็นดอยตุง แต่ว่าที่นี่ก็คือแม่ฟ้าหลวงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้ารถคนพิการก็จอดอยู่ที่แบบใกล้ๆทางขึ้นได้เลยค่ะ ก็จะสะดวกหน่อยนึง แต่ถ้าไม่ใช่ก็จอดลงข้างล่างไปเลยค่ะ เดินขึ้นมาก็จะเหนื่อยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขายของของคนในพื้นที่ที่นี่ค่ะ ก็รอบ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 ข้างๆทางที่เราจะไปดอยตุงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
ดอยตุงที่ไหนล่ะแม่ฟ้าหลวง
อ๋อแม่ฟ้าหลวง
โอ้
ก็ขอโทษทีแม่ฟ้าหลวง เราคิดว่าเราไปดอยตุง <laughs> นี่นะแม่ฟ้าหลวงขอโทษทีค่ะ
มีชิงช้าให้เล่น
อยากนั่งเล่นด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเลย แค่นี้ก็ไม่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว เราต้องมารับบัตรที่นี่ก่อนนะคะ ถ้าคนพิการก็ฟรีเลยค่ะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่เดินได้ค่ะ ไม่ใช่ครั้งหนึ่งหลายครั้งแล้วค่ะ ทางขึ้นก็จะประดับด้วยธงชาตินะคะ ก็จะจำสัญลักษณ์นี้ได้เลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแม่ฟ้าหลวงจริงๆค่ะ อันนี้เราก็จะลงไปข้างล่างที่จะไปถ่ายรูปแต่มันเป็นบันไดไม่รู้ว่าจะลงไปได้ไหมอะไรเงี้ย เป็นธงดอยตุงนะคะ <laughs> แสงมันก็ปรับไม่มันมันมืดอยู่ แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงนี้ก็เราต้องถอย
ไม่เป็นไรครับ
หลังลงเพราะว่าทางมันชันมากค่ะ
ไม่ไหว
ทาง
ขาไม่ดี
ทางลงมันจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้อ้อมก็ลงมาเองเลยได้สบายเลยค่ะ เพราะว่าทางมันเป็นแบบลาดลงมาค่ะ ก็จะง่ายหน่อยค่ะ
โอ้ยเราก็มาถึงแล้วดอยตุงค่ะ
เห็นไหมอ้อมชอบพูดผิดเลยว่าดอยตุงตลอดเวลาเลยค่ะ ก็คือมันชินปากไปกับที่ว่าดอยตุงอะไรเงี้ย ก็ทางก็จะเป็นทางลาดไปประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะสะดวกกับวีลแชร์ไปได้สบายเลยค่ะ แต่ถ้าขึ้นมาก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาก็ต้องมีคนลากขึ้นมาเหนื่อยสุดๆค่ะ ทางลาดเขาก็จะทำทางแบบโค้งมาเลยลาดลงมาเลยค่ะ เป็นแบบสะดวกให้กับวีลแชร์ค่ะ อันนี้ก็คืออ้อมถลายลงมาเองเลย ลองดูคนที่ลากขึ้นนะคะ ก็จะเหนื่อยมากเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่อันนี้เราลงมันก็จะง่ายค่ะ กว่าจะมาถึงสวนดอกไม้ได้ชมก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทางลงมันก็ไม่เป็นไรเนาะ มันก็สบายๆ ได้ชมดอกไม้ได้มาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามากับวีลแชร์ค่ะ ดอกไม้สวยมาก อันนี้เราก็ยังอยู่ที่ชั้นบนอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ลงไปที่ชั้นล่างค่ะ เนี่ยเราก็จะต้องไปถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ที่มีเด็กต่อตัวกัน ดอกไม้เยอะมากค่ะ แต่ว่าอ้อมถ่ายไม่หมดเลยนะคะ อากาศเย็นสบายมาก ก็เซลฟี่ตัวเองไปก่อนเล่นไปก่อนเรื่อยเปื่อยค่ะ อันนี้อ้อมก็ยังแบบ ก็ขับ คือแบบเราปั่นรถไปเองได้เรื่อยๆอะค่ะ ก็คือแบบ ไม่ต้องมีคนช่วยมากอะค่ะ ก็คือที่นี่ไปได้สะดวกอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบวงกลม ถ้าใครเคยไปก็อาจจะรู้ อันนี้ก็จะเป็นต้นแบบเมเปิลประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็น จุดไฮไลท์ก็คือตรงนี้เลยค่ะ เป็นเด็กต่อตัวกันนะคะ ก็คือที่แม่ฟ้าหลวงค่ะ สวยมากๆจริงๆค่ะ ไปทุกครั้งก็ไม่ไม่พลาดที่จะมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะทำทางลาดให้เราขึ้นไป แล้วก็เราก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นทางลาดขึ้นมาเลย แล้วก็จะมีบันไดให้คนธรรมดาขึ้นมา แล้วก็แต่ส่วนมากก็จะขึ้นทางลาดกันมากกว่าอะไรเงี้ย เซลฟี่ยาวไปยาวไป ไหนๆเราก็ได้มาแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นานๆก็จะได้ไปค่ะ อันนี้อ้อมก็ไม่ได้ไปตั้งนานแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือจะเป็นทางโค้งมาเลยอย่างเงี้ย ตอนที่เราขึ้นเราก็ลากเราขึ้นไปเลยอะไรเงี้ย เราก็ขึ้นไปเอง อันนี้อ้อมก็ลงมาเองค่ะ แต่อ้อมก็ไม่ได้ถ่ายหมดทุกทุกที่นะคะ เพราะว่าที่นี่มันก็ใหญ่มากค่ะ ลงมาก็จะสะดวกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าขึ้นก็จะเหนื่อยมากค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ รูปน่าจะเป็นรูปกวาง น่ารักดีค่ะ ต้นไม้ใหญ่
อันนี้อ้อมก็รอแฟนไปซื้อน้ำแดงโซดามา แล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยเปื่อยค่ะ รู้ไหมคะว่าแดงโซดานี้เท่าไหร่คะ ในนั้นราคาร้อยกว่าบาท ข้างนอกไม่ถึงเลย แพงมากๆค่ะ อันนี้เขาก็จะมีการละเล่นในข้างล่างค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ลงไปก็คือแบบนั่ง นั่งกินกาแฟกินน้ำอยู่ตรงนี้เลยค่ะ จะมีจุดไฮไลท์ให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ ตรงนี้อ้อมก็กลับออกมาจากที่ถ่ายรูปตรงที่ สวนดอกไม้เสร็จแล้วก็ลงมาเขาก็จะมีการละเล่นตรงนี้บังเอิญ มาเห็นพอดีตอนที่อ้อมขึ้นไปก็คือไม่เห็น อ่าจุดสำคัญก็คือต้องเพลงนี้เลยค่ะ เด็กดอยค่ะ <laughs> เราออกจากที่แม่ฟ้าหลวงมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาที่วัดพระธาตุดอยตุงของจริงเลยค่ะ ก็จะมีให้บูชาแบบว่า ธูปเทียน ธงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราที่จะทำบุญนะคะ วัดที่นี่สวยจริงๆ ก็คือเป็นครั้งแรกที่อ้อมได้มาค่ะ ก็ชมต่อไปนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พระธาตุดอยตุงนะคะ เราก็จะเอาของที่เราเตรียมไว้ก็คือ
จะเป็นตุงแล้วก็จะมี นี่ค่ะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เทียนเขียนวันเดือนปีเกิดใส่เข้าไปค่ะ สวยงามค่ะ บริเวณรอบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดินเวียนเทียนตรงนี้ ของจริงสวยมากๆเลยค่ะ เพราะเวลาแบบแสงแดดมาแล้วก็ปะทะกับองค์เจดีย์แบบเป็นสีทองอย่างเงี้ย ก็คือแบบ อื้อหือ แบบ เป็นบุญตาที่เราได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเห็นของจริงจริงๆนะคะ ถึงจะได้รู้ว่าสวยมากแค่ไหนค่ะ คือเราเวียนเทียนตรงนี้ให้ครบสามรอบเนี่ยค่ะ นะคะ ก็คือเวียนเทียนตรงนี้ให้ครบสามรอบอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็เอา ตรงเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ของเรา ก็จะวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเป็นช้าง นี่
น่ะหนูเข้ามาดูถึงไหม เข้ามาตรงนี้ แล้วก็หันหน้ามาทางนี้
อันนี้คืออ้อมแบบต้องเอาธงแบบไปวางเองอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าอ้อมก็วางแบบสุดมือเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันสูงมากกว่า
ฝั่งนี้แล้วกันนะ โอ้ ไม่ติดหรอวะ
เราก็วางธงเสร็จใช่ไหมคะ ก็นี่ จะเป็นรอบบริเวณตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเขาวันนี้เขาจะมีสวดมนต์ ข้ามปีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาเตรียมงานกันแล้วค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวไปเลยค่ะ แต่ฟ้าไม่เปิดเลยวันนี้ เสียดายที่แบบฟ้าไม่เปิด ถ้าเปิดแบบจะสวยมากเลยตรงนี้ ก็คือเรา ทำบุญกันอยู่ แล้วก็แบบพอเรามาดูอีกทีนึงก็ ก็คือฟ้าปิดไปแล้วอะไรเงี้ย ก็อย่างที่อ้อมบอกค่ะ ว่าคลิปนี้ตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ อ้อมก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ก็คลิปนี้อ้อมก็ขอจบเท่านี้นะคะ แล้วก็อ้อมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วิวแชร์น้อยๆตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่เดี๋ยวอ้อมมาอัปเดตให้นะ แต่จะช้านิดนึงค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอตัวก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ